ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเราและแน่นอนนะสำหรับวันนี้ของเราครัวคุณต๋อย
ครับ
ยกทัพ
ยกทัพ
เซ็น
อยู่
ท่านบางนานะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งวันนี้เป็นสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้สุดท้ายนะครับ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆนะคุณโก้พูดบ่อยๆของเอากลับไหม
ครับ
ไม่เอากลับครับผมบอกเลยว่าใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าถ้าไม่ไกลมากนะ สมควรที่จะไปจ้วง
คุณจะไปจ้วงเดี๋ยวนี้เลยฮะไปจ้วงเดี๋ยวนี้เลย
เลยเพราะว่า ร้านแต่ละร้านนะคุณผู้ชมที่มาจาก แต่ละภาคเนี่ยบางทีเขาขนมาเนี่ยเขาขายของวันสุดท้ายแล้วอะถ
ไม่กูลับ
กไหมเขาไม่กล้าเอากลับหรอก
ครับ
เขาก็ แจกมั่งให้แถมลดราคามั่งอะไรก็ว่าไป
แต่
ใช่
ก็ต้องบอกก่อนนะครับบางร้านก็จะหมดตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ใช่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 
ต้องบอกนิดนึงว่าขอกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ชาวบางนาขอบคุณเซ็นทรัลบางนาขอบคุณจริงๆในความร่วมมือในความให้ใจกับพวกเรา
ครับ ครับ
และเราสัญญากับพี่น้องชาวบางนาปีหน้าเจอกันใหม่
ครับ
นะฮะถ้าเรามีโอกาส
ถ้าเรามีโอกาส
เราสามารถทำได้เราก็จะทำเรามีความสุขมากที่ได้ทำยกทัพเรามีความสุขจริงๆ
ครับ
ครับ
เราได้เอาของอร่อยไปมอบให้กับทุกๆคนไอ้ความอร่อยคำนี้ตอนแรกเล่าท่านผู้ชมนิดนึงเวลาผมพูดคำนี้ขึ้นมา ทุกคนในทีมงานเขาค้านหมดเขาบอกอร่อยคนเราไม่เหมือนกันคนนั้นว่าอร่อยคนนี้ว่าอร่อยทุกคนจะบอกเลยว่าอย่าให้ผมใช้คำนี้ผมบอกไม่ได้ผมต้องใช้เพราะคำว่าอร่อยมันมีจริงๆมันมีจริงๆแล้วผมบอกว่าถ้าเกิดผมบอกว่าอร่อยอันนี้อร่อยปักใต้อร่อยทั้งเหนืออร่อยทั้งอีสาน
มันอร่อยในแบบฉบับของเราไง
ใช่แต่มันอร่อยในแบบฉบับที่ผมพูดแล้วคนต้องเข้าใจว่าอันนี้อร่อยนะ ในที่สุดมันเกิดความเป็นรูปธรรมขึ้นมา
ใช่ครับ
เพราะว่าครัวคุณต๋อยต้อง
อร่อย
อร่อยคำว่าต้องอร่อยนี่คืออร่อยจริงๆนะอร่อยจริงๆในแบบที่เป็นแบบฉบับบ้างดั้งเดิมบ้าง
อร่อยจริงๆ ใช่ครับ
ในแบบที่เป็น fusion food บ้าง
fusion food เขาพูดบ่อยๆว่าถ้าสมมุติว่า เราจะทำ fusion food เราควรจะรู้จักอาหารชนิดนั้นแบบดั้งเดิม
ใช่
ทำให้ชำนิชำนาญซะก่อนแล้วก่อนที่เราจะไปแบบฟิวชั่นเอาไอ้นู่นมาใส่เอานี่ดัดแปลงมาทำอย่างเงี้ยมันก็ไปต่อได้
ซึ่งในความอร่อยของครัวคุณต๋อยเราก็จะมีพวกตำรับต่างๆนะเช่นว่าตำรับจันทบุรีตำรับภูเก็ตตำรับนครตำรับอะไรอย่างเงี้ย
การ ถู กต้อง จีมากอันเนี้ยท่านผู้ชม พูดถึง gastronomy ขึ้นมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าพูดบอกอร่อยอย่างภูเก็ตอร่อยแบบ
ฮะ
เนี่ยวันเนี้ย
ไหน มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาว่าไม่กินถือว่าผิด
ครับ
ครับ
ถ้าท่านไปภูเก็ตแล้วท่านไม่ไปร้านนี้
โห
ถือว่า
ถือว่าผิดร้านครัวโอมภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตครับถ้าคุณมาจากสี่แยกไฟแดงกระทู้นะครับจากนั้นเนี่ยขับเข้าถนนวิชิตสงครามตรงเข้ามานิดเดียวครับจะเห็นร้านเนี้ยอยู่ริมถนนด้านซ้ายมือเลยหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับคุณสมภพหรือคุณโอมเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นนักดนตรีครับสมัยก่อนเนี่ยตอนซ้อมดนตรีคุณโอมก็จะชอบทำกับข้าวทำอาหารให้เพื่อนๆกินทำแบบนี้ครับมาเป็น10
ถือว่า
ปี จนในที่สุดครับก็รู้ตัวเองว่า รักแล้วก็ชอบทำอาหารจึงตั้งใจทำร้านนี้ขึ้นมาด้วยใจรักและอยากที่จะแบ่งปันความอร่อยแบบนี้ ให้ทุกๆคนได้ลิ้มลองจนได้รางวัลมิชลินเพลทมาเป็นเครื่องการันตีครับเมนูที่ร้านเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะเลยนะครับทั้งกุ้งผัดชะอมไข่เค็มอันนี้พิเศษไม่เหมือนใครเลย เอี่ยมต้อคั่วเกลือคือเขาจะใช้ชิ้นส่วนเด็ดที่อยู่ใกล้ๆกับ3ชั้นผักเหมียงผัดไข่ แกงส้มปลายอดมะพร้าว แต่ถ้ามาร้านนี้นะคุณไม่กินปลาต้มเต้าเจี้ยวถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับเพราะอยู่ที่คุณโอมเนี่ยจะพิถีพิถันทุกขั้นตอนตั้งแต่ไปเลือกซื้อวัตถุดิบที่ตลาดสดทุกเช้าเลยนะและการใช้ปลาเนี่ยเขาจะใช้ปลาจากเรือประมงท้องถิ่นที่ออกค่ำแล้วก็เข้าเช้าจึงได้ปลาตัวโตตาใสๆสดๆทุกวันเลยเขาใช้ปลาเก๋าครับเลือกขนาดกลางไปจนถึงใหญ่ประมาณ 5-10 กิโลต่อตัวเนื้อเนี่ยรสสัมผัสที่แบบหนึบแน่นแล้วก็มันคุณโอมก็จะเตรียมส่วนผสมเองทั้งหมดทุกอย่างทำเองปรุงเองทุกขั้นตอนครับขิงข่าตะไคร้เครื่องสมุนไพรในจัดเต็มครับใช้น้ำมะขามเปียกและก็น้ำตาลมะพร้าวถึงได้รสจัดจ้านเปรี้ยวหวานหอมแบบนี้ผสมผสานกับปลาเก๋าเนื้อแน่นๆนะครับจากนั้นก็บีบมะนาวปิดท้ายนิดนึงแล้วแต่ชอบเลยนะฮะรับรองลงตัวครับร้านครัวโอมภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเปิด 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งวันนี้จากภูเก็ตเต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่ ขอบคุณจริงๆคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับไม่กินถือว่าผิดไม่ละแต่ละจังหวัดต่างๆแต่วันนี้โอมภูเก็ต ไม่ได้ส่งอาหารมาเขานำมาให้ด้วยตัวเองนี่อุ่นร้อนๆนะครับคุณผู้ชมและนั่งอยู่ในสตูนะครับสวัสดีทุกท่านนะ
แล้วมาทำเลย
นี่ครับ
ครับ
คนเสื้อเขียวเนี่ยแหละครับโอมนั่นภรรยานะครับส่วนข้างหลังเป็นเจ้าหนี้อยู่3
ใช่ครับ
ไม่ใช่
คนนะไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับเป็นทีม
เป็นทีมเขานะครับ
ที่ทำงานด้วยกัน
โอมเนี่ยเมื่อก่อนก็ทานเลยนะฮะโอมเนี่ยเมื่อก่อนก็พวกนักดนตรีตัวเองตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวท่านผู้ชมเชื่อไหมไอ้ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ได้สักพักแล้วมาทำอาหารเนี่ย มันมหัศจรรย์มากแสดงว่าคนคนเราเนี่ยไม่ใช่มี talent ได้อย่างเดียวนะมันมีได้หลายแบบด้วยกันโอมนี่ชัดเจนมากดนตรีเขาก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ได้แบบตูเดลตูเดลตูเดลเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกแกไม่เล่นเพลงใหม่บ้างเลยเหรอแกเล่นแต่ตูเดลตูเดลตูเดลเพื่อนบอกแกไปทำอาหารดีกว่า
ไม่ใช่ อ๋อก็จะไปทำอาหาร
แต่ร้านมันเลยรุ่งอ่ะ ท่านผู้ชม
โหอร่อยมาก
การได้มิชลิน Plate นะ มิชลิน Plate นะท่านผู้ชมไม่ว่าจะดาวเดียว2ดาวหรือ3ดาวถ้าถือไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดาใช่
มันไม่ธรรมดาจริงผมทำครัวคุณต๋อยนะนี่คือครัวคุณต๋อยไม่อยากจะพูดถึงใครเลยนะแต่เขานับถือนะ นับถือในทุกๆคนนับถือในทุกๆยี่ห้อนะ
ครับ
แล้วการได้มิชลิน Plate นี่ถือว่าสำหรับผมนี่คือสุดท่านลองไปทานเขาดูเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกอะไรปลาเก๋านะเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ย
ต้มเต้าเจี้ยว
ขอบอกว่าต้องบีบมะนาวก่อนด้วยสำหรับผมผมไม่ชอบผมไม่ต้องบีบ
ไม่ต้อง
เหมือนกันหนูไม่บีบคุณผู้ชมถ้าไปนะเราไปกิน
โอ้โห
จริงๆนะต้องพูดตรงนะถ้าเมนูเนี้ย
มันอร่อยบ้าเลือดอ่ะ
จริง ถ้าเมนูนี้ไม่ได้มาในช่วงไม่กินถือผิดนะถ้า มาอยู่ในช่วงอาหารใหญ่เนี่ยยังไงก็10
อาหารใหญ่
คะแนนแตก
งั้นไม่ต้องห่วงงั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวให้มาสอน เดี๋ยวให้มาสอนนะ
นะ
งั้นได้ออกสองทีงั้นได้ออกสองทีไม่ได้พูดเล่น
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือฝีมือคือฝีมือไง
คุณผู้ชมอร่อยจริงอร่อยขนลุก
เฮ้ยขอลุกไปห้องน้ำ
ไม่
ไม่ใช่
ปวดครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้นี่บ้าไปแล้วท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพของเราวันนี้เซ็นทรัลบางนาวันสุดท้าย
ไม่ปวดท้องอะ
วันสุดท้ายครับ
แล้วนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเรารวบรวมสิ่งต่างๆไว้วันนี้ไม่เอากลับและถ้าไปภูเก็ต ร้านนี้คือ ครัวโอมนะครับ
ต้องไป
ครัวโอมภูเก็ต
ต้องไปนะฮะ
ต้องไป
กำลังแรงมากกำลังมาแรงมากร้านเนี้ย
ท่านผู้ชมครับไปนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังเอาอีกคนเดียว
อะไรนะ
เอาเข้าไป
โอมภูเก็ต
เอา
โอมภูเก็ต
เข้าไปโถ่เอ้ยเฮ้ยไม่ต้องแล้ว
นี่แกแต่
พักสักครู่ ปลาหมึกไข่ทอดซีฟู้ดครับ
มีความหนาพอดีแล้วไข่เต็มๆเลยครับ
นี่คือเจ้าแรกที่คิด
ไม่คาวอร่อยมาก
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีกับพี่หนึ่งครับ
ครัวคุณต๋อย